สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TRNTV คนอ่านข่าว ก่อนการรับชมคลิปโปรดกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ และสำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ ไม่ง้อฝ่ายค้าน ก้าวไกลประกาศจุดยืนลุยเดี่ยว แก้ม.112 จี้สภาปัดฝุ่นบรรจุวาระ เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2564 ที่รัฐสภา นายชัยธวัช ตุลานนท์ เลขาธิการพรรคก้าวไกล พร้อมด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล แถลงข่าวถึงความคืบหน้าในการยื่นร่างพระราชบัญญัติของพรรคก้าวไกล ว่าก่อนหน้านี้ทางพรรคก้าวไกลได้ยื่นร่างพระราชบัญญัติเพื่อเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรจำนวน 5 ฉบับ ประกอบด้วย 1. ร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ 2. ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา 3. ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง 4. ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา และ 5. ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา ซึ่งเป็นการแก้ไขเกี่ยวกับความผิดฐานหมิ่นประมาททั้งหมด ทั้งหมิ่นประมาทบุคคลทั่วไป รวมทั้งความผิดฐานดูหมิ่นประมาท แสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อองค์พระมหากษัตริย์ เพื่อประกันเสรีภาพในการแสดงออก โดยนายชัยธวัชยังกล่าวอีกว่า ความคืบหน้าจนถึงขณะนี้ปรากฏว่ามีร่างกฎหมายเพียง 4 ฉบับแรกเท่านั้น ที่ถูกนำเข้าสู่กระบวนการรับฟังความคิดเห็น และวิเคราะห์ผลกระทบ เพื่อบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมของสภาผู้แทนราษฎร เนื่องจากร่างกฎหมายฉบับสุดท้าย ซึ่งมีการแก้ไขมาตรา 112 ด้วยนั้น ได้ถูกแย้งโดยสำนักการประชุม สภาผู้แทนราษฎร และประธานสภาผู้แทนราษฎร ว่ามีบทบัญญัติที่อาจจะขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 6 ที่ว่าองค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ นายชัยธวัชกล่าวอีกว่า โดยสาระสำคัญในร่างกฎหมายที่มีการแก้ไขมาตรา 112 ของพรรคก้าวไกลนั้น ได้เป็นการย้ายความผิดฐานหมิ่นประมาท ดูหมิ่น หรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ ตามมาตรา 112 ออกจากหมวดความผิดต่อความมั่นคงของรัฐ ไปกำหนดเป็นลักษณะความผิดใหม่ เพื่อให้มีความเหมาะสม ทั้งในแง่ของโครงสร้างของบทบัญญัติ อัตราลงโทษ การยกเว้นความผิด การยกเว้นโทษ รวมทั้งผู้ร้องทุกข์ ดังนั้น 1. อัตราโทษลดลงมาจากสูงสุด 15 ปี ให้เหลือไม่เกิน 1 ปี และไม่กำหนดอัตราลงโทษขั้นต่ำไว้ และมีการลงโทษปรับ หรือทั้งจำทั้งปรับ เพื่อให้ได้สัดส่วนตามสภาพความผิด 2. กำหนดตัวบุคคลที่จะร้องทุกข์กล่าวโทษ โดยให้สำนักงานพระราชวังเป็นผู้ร้องทุกข์ และให้ถือว่าเป็นผู้เสียหายในความผิดในลักษณะนี้ 3. ผู้ใดติชมแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต เพื่อรักษาไว้ในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ให้ถือว่าผู้นั้นไม่มีความผิด ดังนั้นจึงขอให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรนำร่างกฎหมายของพรรคก้าวไกลที่ตกค้างอยู่เข้าสู่กระบวนการการรับฟังความคิดเห็น เพื่อบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมโดยเร็ว ทั้งนี้การเสนอของพรรคก้าวไกลเป็นข้อเสนอที่อยู่ตรงกลางสามารถพูดคุยกันได้โดยใช้เวทีสภาในการพูดคุยเรื่องความเห็นต่างทางการเมืองซึ่งหากไม่ดำเนินการอะไรเลยสุดท้ายจะไม่ได้รับการแก้ไขและอาจจะทำให้มีปัญหาทางการเมืองตามมา ด้านนายพิจารณ์ เชาววัฒนวงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลกล่าวถึงมติที่ประชุมร่วมพรรคฝ่ายค้านในขณะนี้ว่ายังไม่มีพรรคการเมืองใดที่แสดงจุดยืนดังกล่าวเช่นเดียวกับพรรคก้าวไกลขณะเดียวกันก็ไม่มีพรรคการเมืองใดที่มีความเห็นใกล้เคียงกับพรรคร่วมรัฐบาลเช่นกัน โดยพรรคร่วมฝ่ายค้านจะใช้กลไกสภาในการรับเรื่องร้องเรียนต่างๆและถ้าหากท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเพื่อแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะคะสำหรับข่าวนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์แนวหน้า ขอขอบคุณทุกท่านกับการรับชมคลิปกับช่อง TRNTV คนอ่านข่าวฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะขอบคุณค่ะ